สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในส่วนนี้นะคะเรากลับมาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะเมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่และกำลังพลชุดกู้ภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนเก้านายพร้อมรถยนต์บรรทุกสัมภาระเครนจำนวนหนึ่งคันอำนวยความสะดวกและสนับสนุนเจ้าหน้าที่กองพันซ่อมบำรุงซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบกจังหวัดลพบุรีในการซ่อมรถลากจูงกึ่งพ่วงชันต่ำที่เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาขณะขนย้ายซากเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอลของคณะแม่ทัพภาคที่สี่ที่ประสบเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา โดยเจ้าหน้าที่กองพันซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก ได้นำรถลากจูง กึ่งพ่วงชานต่ำที่เกิดอุบัติเหตุเข้ามาจอดพักคอยเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อสำรวจความเสียหายและทำการซ่อมบำรุงโดยปัจจุบันสามารถใช้งานได้ตามปกติและเดินทางไปจังหวัดลพบุรีเพื่อนำไปพิสูจน์หาสาเหตุการตกต่อไปณสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านทุ่งผีปั้นรูปตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินจบข่าวอานีลาเจ๊แฮอ่าน